Robbie, yeah! That's good.
ที่พี่ไปแอบตรงที่แม็กแอบในคลิปดิ
ตรงไหนวะ
หลังกำแพงอะฝั่งตรงข้ามอะมันไม่เห็นหรอก
แค่ไหนวะพี่อยู่ตรงป้ายรถเมล์เนี่ยพี่รอรถเมล์อยู่
โมซิน
เดี๋ยวเสร็จกูแน่ ไม่รู้กูเสร็จมันหรือมันเสร็จกู
เอ้ยถ้าพี่เตอร์ถ้าจะถามว่ามันอยู่ที่ไหน มาจากไหนอะถามว่าอะไรนะ
Where do you come from?
Where you do come from? โอ้ China.
ชนะโอ้ยกูเจอ ละพี่เจอละ
I come from Thailand.
เออรอมันมาเรื่อยเดี๋ยวพี่รอป้ายรถเมล์
แม็กหมวกคาวบอยนะ
ไอหมวกคาวบอยใช่ไหม
ใช่ใช่
จะได้เรียกยิงถูก เดี๋ยวรู้เรื่อง
ไหนป้ายรถเมล์หน่อย
รู้เรื่องแน่มึง ไอหมวกคาวบอยใช่ไหม
ใช่ใช่ โอ้โอ้โอ้
เรียบร้อย
no no no.
Oh, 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 shit. No, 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 no.
ดาว
Friendly, friendly.
stop stop
No, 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 no. Hey, help me, help me, hey.
เฮ้ย ตายไอ้สัตว์เรียบร้อย ไม่มีคำว่าปานีในหมู่โจร
เฮ้ยเฮ้ย my friend my friend.
โอ้ sorry เนียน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 
เฮ้ยมันใช้โมซินน่ะ
เอาสิ
เต็มแม็ก
ใส่ไปหูโมซินของสวยด้วยไอ้สัตว์
โอ้พี่
รอฝรั่งมาฆ่า
ยิงกระสุนลูน
ไอ้เหี้ยโคตรเลวอ่ะอะไรกูอาหารละ มันมีปืนสั้นไหมโอเคมีสะพาย นั่นไงบอกแล้วอย่าไว้ใจโจเล่นเกมเนี้ยไม่ต้องมาฮงเฮลมงเฮลมี กูไม่เฮลดูมึงหรอก กูจะเอาของแล้วกูเฮลแต่พวกกู เรียบร้อยไปหนึ่ง เจอแดกว่าไง
ซอมบี้ใครร้องอะครับ
แหมให้กูมายืนรอรถเมล์ต้องนาน ของพังไหมเนี่ยกระเป๋าพังไหมเช็คสิ
รอรถเมล์
เบลลี่นาเมดเอาไปใช้เลยหนู ไอใช้โมซินไปแล้วกัน
โอเคเนี่ยมีพี่ลูก
อ๋อ มี
SKS เนี่ย
มี XKS ด้วยเดี๋ยวพี่เอาไปติดกล้องเลยพี่แล้วกัน
เนี่ยลูก SKS แม็กทิ้งให้ละ
โอเค